ถ้าฝนตกเอยลบเอยมันทับกันมันหนักหลังคาหักด้วยนะ นี่ค่ะสวยงามไหมคะทุกคน เหมือนเมืองในหมอกเลย เมืองสามหมอกนี่ค่ะ มันจะสวยงามนี่พี่สะพานรักษาราชินของพี่ตา สะพานรักษา เนี่ยต้นไม่เยอะเนี่ยต้นนี้แหละ มีเห็ดซาก้าออกนะแต่มันไม่ได้ออกต้นแบบนี้จะกินได้เห็ดซาก้ากับเห็ดอันนี้ไม่ไม้เนาะ มันจะดีมันจะหอมมากเลย อันนี้เป็นต้นผักบุ้งฝรั่งนะแต่ว่า มันอยู่ข้างทางเนาะมันกินไม่ได้ ทางเยี่ยวหมามั่งทางอะไรมั่งที่สวีเดนเขาห้ามนะคะห้ามขูดห้ามอะไรนะทุกคน เพราะว่ามันจะลามเหมือนลามทุ่งแล้วนะมันจะ สืบสายพันธุ์มันออกมาเยอะมากเลยเนี่ยมันกระจายไปหมดอ่ะ เขาไม่อยากให้ใครทุกคนไหนขุดหรือว่าอะไรนะ เขาเห็นเขาจะจับเสียค่าปรับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไปเผยแพร่ สายพันธุ์ที่อื่นประมาณนี้มัน เวลามันติดแล้วมันกระจายเหมือนบำบูนะเหมือนไม้ไผ่เรานั่นน่ะ แตกหน่อแตกกอไปว่าน้ำ อิฐก้อนอิฐก็ยังออกประมาณนี้เนี่ย บ้านพี่ตา โอ้ยเนี่ยหมู่บ้านพี่ตา อันนี้หมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งพี่ตาอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนี้เป็นรางรถไฟ อันนี้เป็นน้ำแข็งใสของพี่ตา นี่ก็ตัดขนมเค้กก่อนนะคะ นี่ค่ะไปแบ่งกันนะ นี่ค่ะ ใครจะกินก้อนนี้ก็เอาไปเนอะเนี่ยโอ้ย โอ้ยน่ากินมากเลย นี่ค่ะ โอ้เนี่ย นี่ค่ะ <laughs> ไม่กล้ากินเพราะมันสกปรกทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำแข็งโอ้หนาวมือได้ในมือหนาวมากเลย นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ว้าวนี่ค่ะทุกคนสวยไหมคะ เหมือนภาพวาดเลย เหมือนข้างหลังภาพเลยค่ะทุกคนเห็นไหมล่ะ จะใส่แคปชั่นก็ไม่ได้นะทุกคน พี่ตาก็เดินมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ถึงบ้านสักที อันนี้เป็นลูกเชอรี่ต้นเชอรี่นะ ยังไม่ออกดอกเลยเดี๋ยวมันจะเปรี้ยว เวลามันสุกมันไม่ทันนกหรอกทุกคนนี่หมู่บ้านพี่ตา พี่ตาเข้าไปซอยนี้นะ พี่ตาจะเข้าไปซอยนี้นะทุกคน อีก1 นาทีแล้วก็จะลงแล้ว เพราะว่ามันครึ่งชั่วโมงเนาะวันนี้เนาะ นี่ค่ะสวยงาม สวยงามอารามแท้เมฆ พี่ตาอยู่คนเดียวทุกคนไม่มีใครหรอก พี่ตาอยู่คนเดียว เนี่ยแว่นพี่ตากลายสีแล้วเพราะมันแสงแดดเนาะมันไม่มีแสงแล้วแสงมันจ้ามันก็จะปรับสีให้พี่ตาเองนะแว่นนะ มันจะปรับสีให้พี่ตาเพราะว่า มันเป็นแว่นสายตากับแว่นกันแดดมันจะปรับสีของมันเอง ค่ะ เดี๋ยวมองพี่ตาหนาวหมดเลย สีแดงตะแคงใจ ก็ มันสวยงามเว้ยคันจมูก เดี๋ยวพี่ตานี่นะถึงหน้าเห็นไหมล่ะ นี่หิมะเขายังไม่มาขูดหิมะนะ ดีนะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคน ถ้าเป็นวันจันทร์เนี่ยทรมานสุดๆจะไปยังไงทำงานทุกคน เพราะหน้า vinterlek vinterlek นะ vinterlek นะ ล้อที่มาใส่หนามนั่นน่ะล้อที่ขับหน้าหนาว มันถึงเวลาเอาออกแล้วไงมันถึงเวลาเปลี่ยนเป็นหน้า รถหน้าร้อนนะทุกคนเพราะว่า มันเปลี่ยนเป็นรถหน้าร้อนเพราะว่า รถเราจะได้ไม่พังไงเวลาใส่ขับ มันไม่มีหิมะแล้วล้อเราจะได้ไม่เสื่อมแล้วก็ รถเราจะได้ไม่พังมันจะได้ไม่กระแทกกระแทกกระแทกกับ พื้นก็จะได้ไม่โทรมไม่เสียนะทุกคนเจ้าค่ะ แล้วก็ต้องใส่ล้อที่ไม่มีหนามเนี่ยทุกคน ถ้าล้อมีหนามมันก็จะทำให้พื้นเสียล้อเสียด้วยประมาณนี้ไง มันต้องเปลี่ยนหน้าร้อนก็อีกล้อหนึ่งหน้าหนาวก็อีกล้อหนึ่ง จักรยานพี่ตาก็เหมือนกันพี่ตาก็มีสองแบบสองล้อ สี่ล้อ หน้าหนาว หน้าหนาวอีกชุดหนึ่งหน้าร้อนอีกชุดหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเจ้าค่ะ โอ้ยวันนี้ พี่น้องเจ้าค่ะพี่ตาจะถึงบ้านแล้วเนาะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ ไลฟ์สดครั้งนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้านะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจพี่ตาแล้วก็ เป็นเพื่อนกันตลอดมานะคะทุกคนนะคะ